ภารกิจในวันนี้ มื้อนี้เฮาสิไปหาซื้อของเด้อพี่น้อง มื้อนี้วันหยุดค่ะ วันหยุดก็เลยพากันไปหาซื้อของมาตกแต่งสวน ไปฮอดฮาร์ดแวร์แล้วนะคะ เฮาไปเดินห้างฮาร์ดแวร์ เข้าไปเฮาก็วัดอุณหภูมิก่อนนะคะ ทำตามมาตรฐานกระทรวงสาธารณสุขถูกต้องนะคะ โอ้ย ลิ้นพันกันพี่น้อง ไป เฮาก็ย่างย่าง บัดทีนี้ เฮาไปหาอุปกรณ์ในการแพ็คของก่อนนะคะ ช่องนี่เจอแล้ว อุปกรณ์ในการแพ็คของ ได้แล้ว หยิบมาโตหนึ่ง ไป ย่างต่อบัดทีนี้ ไปหาหญ้าเทียมบัดพี่น้อง ไปหาซื้อหญ้าเทียมหญ้าปลอมนี่แหละ โอ้ย แพงแฮง เมตรหนึ่ง 2 คูณ 1 เมตรเนาะพี่น้อง 500 เอาไป ไป ตรงไปเรื่อยๆ นะคะ เดินไปเรื่อยๆ เอา มาพ้อตู้ก่อน เอา เอาตู้ เอา เอาตู้นี่ล่ะ เอาตู้นี่ล่ะ ว่าซั่น เอาตู้มาใส่ครีมพี่น้อง เอาไปย่างหาหญ้าเทียมบัดทีนี้ ย่างย่างย่างไปเรื่อยๆ หาหญ้าเทียม เอา อยู่ไสน้อ อยู่ไสน้อ บัดนี้ เอ้า หม่องนี้แม่นบ่วะ เอ้า ส่องส่อง จักอยู่ไส ย่างไปเรื่อยๆ เอา ไป บัดทีนี้ นี่เด้ พ้อแล้ว พ่อบ้านก็ยืนมองด้อมๆ มองๆ อยู่บัดทีนี้ อ้าว มันคือแพงแท้ เฮาสิซื้ออยู่บ่ ว่าซั่น ก็เลยว่า เอ้า คันอยากได้ก็ซื้อนั่นตั๋ว ไปตกแต่งเฮือน ว่าซั่น ก็เอามาเมตร เมตรหนึ่ง อันนี้มันหน้ากว้าง 2 เมตรเนาะพี่น้อง ก็เลยสั่งเขาว่าเอา 1 เมตร ว่าซั่น เอาได้แล้ว เฮาก็มาเลือกอีก โอ้ย อันนี้ก็บ่ถูกใจ อันนั้นก็บ่ถูกใจ บ่มีอันถูกใจ ก็เลยบ่ได้ซ้ำพี่น้อง ตกแต่งอันนี้ หญ้ามาตกแต่งเนาะ ได้แต่หญ้าปูพื้น ไป บ่ถูกใจก็ได้แล้ว เฮาก็ไปบัดทีนี้ ไปจ่ายเงิน ได้หญ้าปลอมแล้ว นี่ ได้คุน้อยพร้อม ได้เกียงมาพร้อม นี่หญ้า นุ่มมากพี่น้อง นี่ได้ตู้ชั้นวางของอเนกประสงค์ เอา ได้แล้ว เฮาก็ไปจ่ายเงินเนาะ เอา ไปจ่ายเงิน แคชเชียร์ก็คิดค่าของให้เนาะ เอา นี่ จักซื้ออีหยังแหน่ดอกพี่น้อง เบิดนี่ รวมตู้ รวมหญ้า รวมทุกอย่างแล้ว บ่ถึงพันเด้อพี่น้อง งบประหยัดประหยัด เฮาสิเอามาจัดสวน นี่ ได้ตู้แล้ว เฮาก็ชำระเสร็จแล้ว เราก็กลับบ้าน โอ้ย ฟ้ามืดคักพี่น้อง ฟ้ามืดก็คงบ่โดน เห็นสนตะเว็นยามเช้า อุ้ย มืดคักมืดแน่พี่น้อง ทางใดฝนตกคือศรีราชาแน่